ใช่แล้วค่ะ พอข่าต๋าเข้ามาในเมืองนะคะ มันจะแอบซ่อนตัวอยู่ และตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะออกมากินขยะค่ะ กินมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนอาหารในหมู่บ้านเนี่ยไม่พอ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ข่าต๋า หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเจ้าตัวประหลาด ที่เวลามันกินอะไรเข้าไป มันจะร้องว่าข่าต๋า ข่าต๋า มันก็เลยได้ชื่อว่าข่าต๋าค่ะ แล้ววันหนึ่งนะคะ มันก็กินขยะเข้าไป จนตัวมันเนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ คราวนี้มันก็เริ่มเป็นปัญหาแล้วนะคะว่าข่าต๋าที่ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหน ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เป็นเรื่องราวของสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ ที่ชื่อว่าข่าต๋า เขาอาศัยอยู่ในป่านะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ตะกละมากๆเลย ชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ อย่างที่พิงบอกไปนะคะ มันชื่ออะไรไม่มีใครรู้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่กินอาหารเนี่ย มันชอบส่งเสียงว่าข่าต๋า ข่าต๋าค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ในขณะที่มันกำลังวิ่งกวดลูกโอ๊กอยู่ มันเกือบโดนคนเหยียบค่ะ ข่าต๋าก็เลยโมโหมาก จึงวิ่งตามไปดูนะคะ สิ่งที่จะเหยียบมันคือตัวอะไร แล้วก็ค้นพบว่าเด็กๆนะคะ ก็มาปิกนิกกัน มีกลิ่นอาหารดึงดูดความสนใจนะคะ ข่าต๋าก็เลยอยากจะลองกินสิ่งที่มนุษย์กินก็คงดีเลยค่ะ พอมนุษย์กลับบ้านนะคะ ข่าต๋าก็มากินแซนด์วิช มากินเศษอาหาร รวมถึงกินขยะค่ะ ของมนุษย์ลงไปด้วย หลังจากนั้นนะคะ ข่าต๋าก็ไปอยู่ที่สนามนั้นทุกวันเลยค่ะ แล้วก็รอคนที่มาปิกนิกเนี่ยกลับมันก็เริ่มกินขยะนะคะ แต่ว่ามันมีความคิดดีๆค่ะ ถ้ามันไปอยู่กับพวกมนุษย์เนี่ยก็คงจะได้กินของอร่อยเยอะแน่ๆใช่แล้วค่ะ พอข่าต๋าเข้ามาในเมืองนะคะ มันจะแอบซ่อนตัวอยู่ และตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะออกมากินขยะค่ะ กินมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนอาหารในหมู่บ้านเนี่ยไม่พอ มันก็เลยเดินไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงเมืองใหญ่ มันกะว่าจะทำแบบเดิมก็คือเดี๋ยวเราซ่อนตัวก่อนนะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยค่อยออกมากินขยะ แต่ว่าพออยู่ในเมืองใหญ่แล้วเนี่ย เมืองใหญ่ก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืน มันก็เลยไม่สามารถที่จะออกมากินอาหารในเวลากลางคืนได้ แต่พอมันหิวมากมันก็ไม่สนใจแล้วล่ะค่ะ มันพุ่งตัวไปที่ถังขยะข้างถนน แล้วก็กินขยะค่ะตอนแรกๆนะคะ คนก็จะตกใจมากเลยค่ะว่าตัวอะไรมากินขยะ แต่ว่าเอ้ย เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี มารับ ก็เลยมาตั้งร้านนะคะ รับกินขยะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข่าต๋าก็เลยรีบรับข้อตกลงอันนั้นเลยค่ะ ไม่นานนะคะ ตัวของข่าต๋าก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ คนก็เลยขนข่าต๋าเนี่ยไปไว้นอกเมือง ใกล้กับภูเขาขยะนะคะ ข่าต๋าก็เลยกินขยะทั้งวันทั้งคืนหลายเดือนเลยค่ะ จนตัวมันโตเต็มลานเลยนะคะ คราวนี้สำนักงานความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับข่าต๋าแล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าถ้าใครเสนอวิธีแก้ปัญหาเรื่องข่าต๋านะคะ ว่าข่าต๋าควรจะไปอยู่ที่ไหน ควรจะทำอย่างไรกับข่าต๋าที่ตัวโตไม่ยอมหยุด จะให้รางวัลถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งล้านดอลลาร์เลย มีคนเสนอหลายวิธีนะคะ เช่นให้ข่าต๋าออกกำลังกาย เอาข่าต๋าไปลอยทะเล หรือว่าส่งไปในอวกาศ หรือทำอาหารคลีนให้ข่าต๋าค่ะ แล้วเรื่องก็จบลงแล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้ไม่มีคำตอบนะคะว่าเราจะทำยังไงกับข่าต๋า แต่คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถที่จะชวนเด็กๆคิดได้ค่ะว่าถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะทำยังไงให้ข่าต๋าตัวเล็กลงหรือว่าหายไปดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ